ทักษะสุดยอดมาก แฟนบอลอยากเห็นเขาลงสนามในทุกเกม และก็ต้องมีอะไรมาโชว์ให้เห็นด้วย
นั่นแหละครับ ท้ายเกมอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีครับได้ประตูตีเสมอแล้วกลับมาได้
พวกเขาแพ้ยากมากครับ นี่คือดราม่าช่วงท้ายเกม
ได้ประตูตีเสมอแล้วกลับมาได้
พวกเขาแพ้ยากมากครับ นี่คือดราม่าช่วงท้ายเกม
เสมอ
หายนะชัดๆเลยนะครับ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะยิงคืนได้แน่นอน
แมนเส้นแล้วนะครับ
แบบนั้นดูเหมือนหมดหวังแล้วนะครับ
ในนาทีที่
ครับ ฉวยโอกาสที่ดี
ไปสองประตูนะครับคุ้มค่ากับเงินจริงๆ
ลูกยิงไม่มีอะไรจริงๆผู้รักษาประตูพลาดเลยต้องโดนลงโทษอย่างนี้
นั่น
แม่นยำในจังหวะที่โต้กลับและก็ยิงประตูได้สวยมาก สรุปของเกมนะครับเล่นได้ดีเอามากๆ เอามากๆครับคุณอดิศรเขายิงประตูได้ง่ายมาก